ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้นชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ของดีแอตมาดริดจอซอยอาเตมดอฟบิกเสริมคม อาเตมดอฟบิกดาวซันโวของลาลิก้าสเปนเตรียมเก็บข้าวของลาจิโรนาซบตรามีแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับแอตเลติโกมาดริดสโมสรชั้นนำจากศึกลาลิก้าสเปนใกล้ปิดดีลคว้าตัวอาเตมดอฟบิกกองหน้าทีมชาติยูเครนของจิโรนามาเสริมคมได้แล้วตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับโรมาโนคอนเฟิร์มผ่าน X ว่าตราหมีตกลงซื้อหัวหอกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตามคาดที่ค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทโดยตอนนี้เหลือเพียงแค่หาบทสรุปเกี่ยวกับโครงสร้างการจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวขณะที่ตัวนักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับตราหมีได้เป็นที่เรียบร้อยทางนี้แอตเลติโกมาดริดต้องการดึงตัวดอฟบิกมาแทนที่อัลบาโรโมราตากองหน้ากัปตันทีมชาติสเปนที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาดอฟบิกโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยนอกจากช่วยจิโรนาจบอันดับสามในลาลิกาสเปนแล้วเขายังคว้าตำแหน่งดาวซันโวของลีกที่จำนวน ยี่สิบสี่ ประตูอีกด้วยนะครับ ชูอัลเฟลิกซ์เตรียมกับพรีเมียร์ลีกสื่อปูดวิลล่าจ่อเซ็นเข้ารัง ลือหึงชูอัลเฟลิกซ์ดาวเตะของแอตเลติโกมาดริดเตรียมคัมแบ็กสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรอบหลังหมดสิทธิ์เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาอย่างถาวรแล้วเฟลิกซ์ขุนพลทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกแอตเลติโกมาดริดปล่อยออกไปแบบยืมตัวสองหนให้กับสิงห์บลูเชลซีตามมาด้วยบาร์เซโลนาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวแสดงท่าทีกระหายย้ายสู่ถิ่นคัมป์นูอย่างถาวรอย่างไรก็ดีอาร์สถึงเมืองกระทิงดุเผยว่าทีมดังแห่งกาตาลันประสบปัญหาด้านการเงินและไม่สามารถคว้าเฟลิกซ์มาร่วมทีมได้อีกทั้งพวกเขาหันไปให้ความสนใจสตาร์รายอื่นๆแทนแล้วทั้งนิโก้วิลเลียมส์และก็ดานี่โอโมสองขุนพลทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทีมแอตเลติกบิลบาโอและก็แอร์แบร์ไรซิกนะครับต่อจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวของบาร์ซ่าส่งผลให้เฟลิกซ์จำใจต้องยอมรับว่าหมดสิทธิ์จะสัญญากับทีมในฝันแล้วและพร้อมย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกรอบตามที่เดอะการ์เดียนระบุว่าสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพร้อมดึงเข้ามาร่วมสังกัดเพื่อสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลใหม่ถึงขณะนี้สิงห์ผงาดอยู่ในช่วงช้อปปิ้งเสริมทัพอย่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมตัวลงเล่นในถ้วยหูใหญ่ของยุโรปล่าสุดพวกเขาได้อามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมมาจากเอเวอร์ตันด้วยการควักกระเป๋าไป ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพั พันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับปัจจุบันทีมของกุนซืออูนายเอเมรี่อยู่ระหว่างทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกาโดยพวกเขามีคิวอุ่นเครื่องนัดแรกกับโคลัมบัสครูในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ สู้หรือเปล่าสเปอร์พร้อมปล่อยริชาร์ลิซอนไปซาอุหากได้ หกสิบ ล้านปอนด์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะปล่อยตัวริชาร์ลิซอนกองหน้าทีมชาติบราซิลไปให้กับอัลอาลีทีมดังจากซาอุดิโปรลีกหากได้ค่าตัวระดับ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับริชาร์ลิซอนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายมาจากเอฟเวอร์ตันมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวรวมโบนัส หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาทแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังโชว์ผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัวโดยกองหน้าทีมชาติบราซิลทำไปแล้ว สิบห้า ประตูจากการลงเล่น หกสิบหก นัดในทุกรายการแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาจะระเบิดฟอร์มยิงไป สิบสอง ประตูแต่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เป็นระยะนะครับล่าสุดเจ้าตัวตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะยังเหลือสัญญากับเกรททองถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยหลายฝ่ายเชื่อว่าสเปอร์ไม่ผิดโอกาสขายตัวเขาออกจากทีมเนื่องจากต้องการได้เงินทุนมาเสริมทัพในส่วนอื่นและรายงานล่าสุดจาก The Times ก็ระบุว่าริชาร์ลิซอนกำลังตกเป็นเป้าหมายของอัลอาลีทีมในซาอุดิโปรลีกที่กำลังเดินเครื่องเจรจาอย่างจริงจังทางนี้ตามรายงานข่าวระบุว่าท็อตแนมฮอสเปอร์พร้อมปล่อยริชาร์ลิซอนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่มีข้อแม้ว่าต้องได้ค่าตัวไม่น้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาทซึ่งราคานี้เท่ากับที่พวกเขาซื้อมาจากเอฟเวอร์ตันทำให้ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทางฝั่งอัลอาลีว่าจะยอมจ่ายตามที่ไก่ได้ทองเรียกร้องหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันนอกเหนือจากเรื่องค่าตัวแล้วอัลอาลียังต้องยื่นค่าเหนื่อยและโบนัสต่างๆให้มากพอเพื่อจูงใจริชาร์ลิซอนด้วยในการย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนื่องจากฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั้นถือว่าค่อนข้างน่าพอใจเลยทีเดียวหลังจากล้มเหลวกับปีแรกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์และด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นทำให้บางทีริชาร์ลิซอนอาจจะยังต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไปก่อนนะครับ โจแอลมาติปเตรียมเฮแฉเลเวอร์คูเซ่นสนฉุดเข้ารัง โจแอลมาติปอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลโซแวลได้กลับไปค้าแข้งในลีกเมืองเบียร์อีกรอบหลังมีการเผยว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสนใจจะสัญญาเขามาร่วมทัพนะครับมาติปประกันหลังชาวแคเมรูนหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเรียบร้อยหลังจากจบซีซั่นที่ผ่านมาและสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวโดยเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์กระทั่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเผยว่าดาวเตะวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเคยสร้างชื่อกับโบคุมและชาวเก้มีโอกาสกลับไปหากินในลีกเมืองไส้กรอกอีกรอบเนื่องจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันไร้พ่ายในซีซั่นที่ผ่านมากำลังเจรจาดึงตัวเขามาร่วมทีมนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจรจาได้อย่างคืบหน้าถึงการสัญญากับโจเอลมาติปในฐานะเซนเตอร์ฮาฟคนใหม่ที่ไม่มีค่าตัวในการย้ายทีมหลังอำลาลิเวอร์พูลมาติปได้รับข้อเสนอมากมายและเลเวอร์คูเซ่นกระหายจะได้ตัวเขานักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนโพสต์ลง X นะครับ คีแลนทริปเปียลานิวคาสเซิลสื่อปูดทีมใหม่กองหลังสาลิกาดง คีแรนทริปเปียแบ็คขวาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจ่อย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสื่อเชื่อว่ามีแววที่จะเป็นสตาร์ดังอีกรายที่ย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกสนใจอยู่ก็ตามนะครับ The Northern Echo รายงานข่าวว่าทริปเปียกองหลังทีมชาติอังกฤษจ่อย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากเขาเหลือสัญญากับสโมสรปีสุดท้ายและด้วยวัย สามสิบสาม ปี เดอะแม็กพายส์จึงไม่คิดต่อสัญญากับเขานะครับต่อจากโอกาสอำลาทีมอีสานของเมืองผู้ดีนิวคาสเซิลพร้อมเปิดทางให้ทริปเปียย้ายทีมได้ตามสะดวกเนื่องจากพวกเขาคว้าติโนริฟาเมนโตมาจากนักบุญซาแธมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยโดยสื่อท้องถิ่นเชื่อว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียสนใจจะสัญญากับเขาแถมน่าจะมีอย่างน้อยสองสโมสรอีกต่างหากและน่าจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าก่อนหน้านี้มีสไตล์บาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันติดต่อทาบทามซื้อทริปเปียมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมด้วยข้อเสนอ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์หรือราว หกร้อยหนึ่ง ล้านบาทแต่ถูกสาลิกาดงปฏิเสธไปทว่าสถานการณ์ล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่าเสือใต้จะกลับมาทาบทามซื้อดาวเตะทีมชาติอังกฤษอีกรอบขณะเดียวกันทริปเปียเป็นหนึ่งในนักเตะที่ค่าแรงสูงสุดของทีมสาลิกาดงจึงทำให้สโมสรต้องขายเขาทิ้งเพื่อควบคุมรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎการเงินนะครับถึงขณะนี้ทริปเปียยังไม่ได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมเนื่องจากได้รับอนุญาตให้พักผ่อนหลังผ่านการลงเล่นเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยเขาได้ลงบู๊เป็นตัวจริงทุกนัดในฐานะตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนจะเสียตำแหน่งให้กับลุคชอกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟิตสมบูรณ์แล้วในนัดชิงชนะเลิศแทนนี้ทริปเปียย้ายมาจากตรามีแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับสาลิกาดงไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสอง นัดในทุกรายการโดยเขายิงไป สี่ ประตูนะครับ แฟนผีเตรียมเฮสื่อเมืองน้ำหอมโหมข่าวเปเอสเชจ่อบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับซานโชแล้ว แบบนี้เข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มๆเมื่อมีรายงานข่าวว่าเปเอสเช ยอดทีมจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสใกล้จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเจดอนซานโชได้แล้วสำหรับซานโชเองเพิ่งได้รับโอกาสลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเรนเจอร์สไปได้สองประตูต่อศูนย์หลังจากที่นักเตะชาวอังกฤษมีปัญหาอย่างหนักกับกุนซือเอริกเทนฮากจนสุดท้ายต้องปล่อยตัวไปให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานตลอดช่วงครึ่งซีซั่นหลังที่ผ่านมานะครับและดูเหมือนว่าสถานการณ์ครั้งนี้จะผ่อนคลายลงไปเยอะทำให้เขามีโอกาสกลับมาอยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือชาวดัชแถมยังได้รับคำชื่นชมอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเลกีฟสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าซานโชอาจตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมจากลีกเมืองน้ำหอมหลังการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวใกล้สำเร็จแล้วปัจจุบันแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีก สอง ปีโดยคาดว่าทัพปีศาจแดงต้องการค่าตัวเจดอนซานโชที่ราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโรและนั่นอาจนำไปสู่การเจรจาของทั้งสองสโมสรในการสลับขั้วนักเตะเนื่องจากตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสนใจในตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวเก่งของ เปแอสเช อยู่เช่นกันนะครับ แมนยูเคลื่อนไหวทางการแฉเม็ดเงินยื่นซื้อมัตไทส์เดลิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอหนแรกในการขอคว้าตัวมัตไทส์เดลิกกองหลังของทีมบาเยิร์นมิวนิกมาเสริมทัพหลังจากโซต้าแสดงท่าทีว่าพร้อมขายนักเตะแมนยูไนเต็ดยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากการเจรจาขอซื้อตัวเดลิกเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการแล้วแม้จะเพิ่งประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเลนี่โยโรกองหลังเฟรนช์แมนมาจากลิวเนื่องจากเอริกเทนฮากกระหายจะฉุดปราการหลังตัวกลางเข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีกรายอีกทั้งก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับต่อจากกรณีดังกล่าวคริสเตียนฟอกนักข่าวชื่อดังของบิวเผยว่าผีแดงจัดแจงข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้บาเยิร์นพิจารณาแล้วแต่ถูกปฏิเสธไปเนื่องจากสโมสรของพรีเมียร์ลีกพร้อมควักกระเป๋าแค่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทขณะที่เสือใต้ตั้งราคานักเตะชาวดัชเอาไว้ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทโดยจะมีค่า add-on พ่วงเข้าไปด้วยนะครับขณะนั้นก็ดีแมนยูไนเต็ดแกมีโอกาสได้เป้าหมายในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนื่องจากบาเยิร์นพร้อมขายทิ้งเพื่อนำเงินมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และยินดีเจรจากับทีมลูกหนังของเมืองผู้ดีต่อยิ่งไปกว่านั้นอูลี่เฮอร์เนสประธานของบาเยิร์นเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนว่าพร้อมเปิดประตูให้เดลิกย้ายด้วยการให้สัมภาษณ์กับสื่อดอยช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายออกไปเดลิกเป็นนักเตะดัชและโค้ชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นดัชผมไม่มีปัญหาหากเขาจะอยู่ต่อแต่โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ขายดาโยอุปาเมกาโนประธานบาเยิร์นระบุนะครับ แฟนผีเอาไหมแมนยูเล็งสอยเทรโวชาโลบาจากเชลซี นักข่าวดังปูดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงเทรโวชาโลบาแนวรับส่วนเกินของเชลซีมาร่วมก๊วน เผยสิงห์บลูส์ยินดีขายให้ในราคาไม่แพงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะสัญญากับเทรโวชาโลบาเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีของเชลซีตามการรายงานข่าวของเบนเจคอบส์ผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังนะครับชาโลบาหมดอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่นอนแล้วหลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดปรีซีซั่นที่ประเทศอเมริกาครับโดยเชื่อว่าสิงห์บลูส์พร้อมโละดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีพ้นจากทีมในราคาแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเจคอบส์ระบุว่าปีศาจแดงต้องการผู้เล่นแนวรับเพิ่มอีกถึงแม้เพิ่งจะซื้อเลนี่โยโรประกันหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสมาจากลิวทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ตามและต้องการได้ตัวชโลบาที่สามารถเล่นตำแหน่งแบ็คขวาได้ทำให้แข้งรายนี้กลายเป็นที่สนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะตัดสินใจขายอารอนวันวิสซาก้าแบ็คขวาจอมแกร่งให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้งนี้นอกจากแมนยูแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์และปีศาจแดงดำเอซีมิลานต่างมีความสนใจในตัวชาโลบาเช่นเดียวกันนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม